มาดามดีใจและก็ยินดีมากๆเลยนะคะที่ได้รับเชิญจากสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือสำนักงานกปร.ให้มาบรรยายเรื่องการบริหารคนและบริหารงานตามแบบฉบับสามก๊กบรรยากาศวันนี้จะเป็นยังไงไปดูกันค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านนะคะก็ที่ได้รับมอบหมายมาวันนี้เนี่ยคือตูนก็จะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดแต่ว่าสำหรับคนไหนนะคะที่เป็น FC สามก๊กอยู่แล้วเนี่ยใครมีคำถามอะไรก็สอบถามขึ้นมาได้เสมือนว่าคนที่อยู่ในห้องนี้เนี่ยเราเป็นพี่น้องกันนะคะโอเคไหมคะซุนวูคนนี้เป็นคนเขียนยุทธพิชัยสงครามนะคะที่ระบือไปทั่วโลกนะ เขายังบอกเลยว่าการรบร้อยชนะร้อยเนี่ยยังไม่ถือเป็นการยอดเยี่ยมการไม่รบแต่ชนะจึงถือเป็นความยอดเยี่ยมซุนวูบอกว่าการรบเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องวางกลยุทธ์วางแผนแต่เหนือกว่านั้นคือการเจรจาค่ะ สามก๊กนอกจากจะเปิดโลกให้กับมาดามแล้วยังเปิดประสบการณ์ให้พวกเราได้มาเจอกันด้วยขอบคุณวรรณกรรมสามก๊กค่ะ